อ่ามาแล้วจ้าคุณ ไปส่งออเดอร์มาจ้า รถติดขนาดฝนกระตกจ้าพี่น้อง มาแล้วจ้ารอมาละ รอข้ามไปเลย <laughs> โบกมือนะ <laughs> จ้ารถหลายจ้ามื้อนี้ฝนกระตก มาแล้วมาแล้ว
ลุกตารางไม่ติดรางนะคะ
รอข้ามจ้า รถหลายแฮงจ้าพี่น้องคุณนะ รถคนมา มาหยังน้อ มาแล้วมาแล้วเร็วอ้ายเร็วๆฝนลงเม็ดแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้ว โอ้